คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้วันลอยกระทงแล้วนะครับทางด้าน MEA ร่วมสืบสานประเพณีไทยในงานลอยกระทงสายธารและแสงไฟรวมดวงใจแห่งความภักดีนะครับพร้อมมีการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ นายคมกริชสาคลิกผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร MEA หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงนะครับเปิดงานลอยกระทงสายธารและแสงไฟรวมดวงใจแห่งความภักดีซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับณ MEA SPARK พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยและการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบสำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อรวบรวมดวงใจแห่งความภักดีน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีกิจกรรมเวิร์กช็อปประดิษฐ์แล้วก็ระบายสีโคมไฟกระดาษให้ผู้เข้าร่วมงานได้สร้างสรรค์ผลงานของตนเองเพื่อจุดแสงแห่งความทรงจำส่งต่อพลังแห่งความรักและความภักดีร่วมกันนะครับนอกจากนี้ MEA SPARK ก็เปิดโซนนิทรรศการบริเวณชั้นหนึ่งแล้วก็ร้านจำหน่ายของที่ระลึกเพื่อให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสกับบรรยากาศแห่งความรำลึกที่งดงามและทรงคุณค่าสำหรับผู้สนใจเข้าชมพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยนะครับในช่วงเวลาปกติเนี่ยเปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น หยุดทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็มีรอบนำชมทุกครึ่งชั่วโมงรอบสุดท้ายเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสามารถจองเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ เอ็ม อี เอ สปาร์ค ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ครับ